ครับสวัสดีครับวันนี้แสวงพาเที่ยวพามาเจออะไรกันละครับต้นพลุนครับอันนี้ของจริงเลยครับต้นพลุนผมกินเม็ดมาแล้วสุกๆเมื่อกี้นี่เองอร่อยใช้ได้เลยครับลูกพลุนสกัดที่มีในโฆษณาเดี๋ยวเราไปดูซิว่าลูกพลุนจริงๆมันเป็นยังไงครับเปต้องสกัดเลยพี่น้องครับผมยืนอยู่บริเวณชายหาดวอนิงบอกตรงนี้นะครับมีทะเลนะครับผมแล้วก็มีต้นพลุนอยู่ตรงนี้ฮะต้นพลุนอยู่นี่ ผมจะพาดูลูกพลุนนะครับเห็นไหมครับน <the S 1> <void S 2> <ọn> ี่ฮะนี่คือลูกพลุนที่สุกครับอันนี้ไม่สุกอันนี้ไม่สุกนะนี่ยังเขี่ยวอยู่อันนี้คือสุกนะครับนี่สุกเราเด็ดหมดเลยครับนี่สุกสุกเด็ดแลครับเป๊ะอันนี้ยังยังไม่ไม่สุกมากแต่ก็สุกเหมือนกันนะครับนี่แล้วเราก็เยี่จากต้นเลยครับ นี่ครับมีอีกเยอะเลยพร้อมให้เรากินนะครับเนี่ยพร้พอมเรากินเลยเนี่ยพุนนะครับลูกทุนนี่ฮะอร่อยเลยอืมก็หวานกันนะครับหว่อยมากนี่ลูกครับผม ถ้าเป็นสีอย่างนี้ยังยังไม่สาม,มารถทานได้เนื่องจากมันยังออกเขียวๆอยู่นะครับเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นเริ่มแดงๆอย่างนี้นะเนี่ยเริ่มแดงอย่างนี้ครับเนิ่มกินได้นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยงนอะอย่างน,น,นี้นะครับเยอะเลยตอนนี้มันกําลังสุกเลยนะครับเนี่ยเหมือนลูกอั้งมุลเลยก็แต่เป็นลูกพลุนนะลูกพลุนโอ้โหสุดยอดไปเลยจริงๆมันตกตามพื้นเนี่ยมากมายเลยแต่ผมเองไม่กินไม่ได้หรอกนะเนี่ยหรือคุณทรายแย่ยหมดเลย นี่ฮะนี่คือชายหาดไม่ไกลไม่ไกลครับอยู่สะพานนี่เองครับผมผลไม้ที่กินก็คือแถวๆนี้แหละครับนี่ฮะลูกพุนนี่ฮะนี่ฮะนี่นี่นี่โอ้โหนี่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 ครับนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะแหวกออกมาเจอลูกพุนนะครับนี่นี่ฮะลูกพุนอีกนี่นี่ฮะนี่ฮะเหมือนเชอร์รี่เลยไหมฮะนี่นี่ฮะลูกพุนโอ้โหเต็มไปหมดเลยกุมซับนะครับกมซับพุนเลยนะครับตคนนี้เต็มต้นเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะขี้เขียวมีปนกันไปนะครับแต่เนี้ยมันมีเหลืองมีเขียวแล้วก็มีแดงเห็ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะครับนี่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 เห็นไหมฮะโอ้โหอย่างนี้กินได้เห็นไหมฮะเนี่ยอย่างนี้กินไม่ได้อย่างนี้มันเขียวใช่นไหมครับพอร้อยมันแดงนี่นะนี่นี่โชวนี่ครับนี่ครับนี่ฮะโอ้โหเยอะย้หมดเลย แล้วเราก็ลองมารับประทานดูนะครับหืมหืมส,สดครับธรรมชาติเนี่ยหืมสัตวพัดเลยส,สัตวพัดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วคนจะกินนะฮะเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยดอกมากเลยเนี่ย,นนเ,ยเนี่ยๆดอกเป็นกล้ามไปเนี่ย นี่ฮะโอ้โหนี่ครับนี่นี่ฮะย้ายหมดเลยลูกพุนโอ้โหลูกก็เยอะโอ้โหเพียบพุนเดือพุนีนังไเนี่ยเดืพุนอีกโอ้โห ดูการของเขาเลยนะครับเนี่ยโอ้โหลูกคุณมากมายโอ้โหต้นนี้นี่ฮะอ<า>แอบซ่อนอยู่งน,นี้แอบต้อนใต้ใบครับเนี้ยเนี่ยๆลูกนี้สวยมากเนี่ยลูกนี้กินได้เนี่ยลูกนี้ก็กินได้เนี่ยแม่นเนี่ยถ่ายดูเนี่ยตรงนี้นะครับ โอ้หอร่อยเลยลูกพลุนนี่ครับนี่ฮะนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะผมกคพอพอรับประทานนะครับไม่ไหวแล้วหูลมแรงมากนี่ครับลูกพลุนโอ้ยอะไรกันเนี่ย ลูกพลุนนะครับเก็บจากต้นพลุนนะครับแล้วก็มารับทานกันจริงๆนะครับโอเคครับลองมาชิมลูกพลุนสุกๆอร่อยมากถ้ายังไม่แดงเ,น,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 เนี่ยจะเปรี้ยวๆถ้าแดงแล้วนะครับอร่อยน่ครับพุสกกัน เดี๋ยวดองเข้าไปโอเคครับก็รีวิวให้ดูครับลูกพุนก็มีทั้งสุกไม่สุกก็ลองเลือกชิมดูนะครับเนี่ยอื้ดีเลย โอเคครับก็เดินเที่ยวไปสรรหาอะไรมาให้ชมนะครับเนี่ยมันยังไม่สุกอ้าวหกซะแล้ว อันกระนี่อีกก็พามาดูลูกพุนป่าที่ป่าเพราะว่ามันไม่คนปลูกนะมันมันขึ้นเองมันแ้นเนี่ยอยู่ตรงบริเวณสถานที่เดินไปเดินมาในป่าพวกนี้นะครับก็ฝากไว้เผื่อใครจะมารับประทานต่อนะครับสวัสดีครับ